บังเลยทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะบอกฉันมาอย่างนี้เลยแล้วแกเห็นมีเหตุผลอะไรแกรู้เปล่าว่าฉันเป็นใครฉันเป็นเจ้าฉันเป็นพระหลานหลวงแห่งแผ่นดินนี้เพราะเจ้าอาแกตายอย่างแน่นอนหัวแกจะตลอดแต่บ่าเอาเงาหัวแกจะไม่มีทำตัวแบบนี้นะแกไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอนถ้าเป็นคนดีแกจะไม่ทำแบบนี้พ่อแม่แกเป็นใครทำอาชีพอะไรบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่ว่าเสือดาวเป็นลูกขุนโจรเสือดำที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะฉันต้องการสร้อยเส้นนี้สร้อยเส้นนี้ดูแล้วเนี่ยมีค่ามีราคาไม่น้อยถ้าเอาฉันได้สร้อยเส้นนี้ไปลูกน้องในซ่องโจรของฉันคงจะสบายไปอีกนานแล้วเธอเป็นใครเป็นราชธิดาเป็นราชธิดาแล้วไงฮะมีอำนาจฮะมีทหารเยอะงั้นเหรอมีทหารเยอะแล้วไงฮะเป็นจุดเธอมาเนี่ย
ฉันไม่ เฮ้ย ตัดลิ้น
อ๋อไอ้เหรอไอ้ทำไมอ่ะเอาไม่ไปเออเออพูดอะไรพูดอะไรพูดเอาแค่หูไม่เอานะเอาไอ้อะไรนะ
แทง ตายซะ
อะไรอ่ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะเอาอีกนะอายได้ไงฮะ
หนีบหนีบจักแล้วไว้
แล้วจะอายอีกโอ้ย
เชื่อ
ฮะ
เอาเขาแทงตัวเองตายดาว
ไม่อายหรอก
หมดตัว
ไง
หมดแล้ว
โอ้ย
หมดตัวแล้ว
จะรีบไปไหนแล้วก็เถียงเขาสิ
เหนื่อยว่ะ
เดี๋ยวมันดึกไง
มันดึกเลยเหรอ
สวยแบบนี้จะรีบตายไปไหนแล้วดูทิ้งอะไรไว้เนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมเนี่ยจับกูมาทำไมเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงทำไมต้องจับกูมาด้วยอ่ะ
เดี๋ยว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  ใครจับมึง
อ่ะ
มึงอะ
กูไม่ได้จับมึงมึงวิ่งนำกูมา
ไม่ได้จับมาพร้อมกันเหรอ
เออ
ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับหนูเหรอ
แกผู้นี้จะจับมาทำอะไรป้า
หูกูก็ไม่ดีตากูก็ไม่ดีด้วยเหรอเนี่ย
สงสัยถ้าไม่วิ่งมาเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวแน่ๆฉากเมื่อกี้
แกต้องการสร้อยฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไง
ไม่มีวันหรอกฉันไม่ให้แกหรอก
ทำไมไม่มีวันเหรอ แล้วห้ามอะไรฉันได้ ฉันเป็นโจร ฉันจะทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
อย่านะ
สร้อยเส้นนี้นะถ้าหากว่าฉันได้ไปลูกน้องในซ่องโจรฉันสุขสบายแน่นอน
มันจะชุบสบายแน่นอน
ยังไงสร้อยเส้นนี้ก็ต้องเป็นของฉันเข้าใจไหม
มันชุบอีเอามือสกปรกของแกออกไปเดี๋ยวนี้นะ บังอาจ
ทำไมฮะแตะไม่ได้เหรอฮะ ทำไมทำไม
โอ๊ย ทำไมไม่เล่นตับเดิมฉันเหนื่อยนะรู้หรือเปล่า
ฉันไม่ชอบกินตับ ฉันไม่ได้ตับเดิม
อะไร
เออ
มึงกินทำไม หาที่เจ้าว่าตื่นขึ้นมามึงทำไงเนี่ย
กี้ทำไมเนี่ย
ก็กรีดกรีดเหมือนน้องปอย
กูยังไม่ได้จับมึง
เอามึงไม่ได้จับเหรอ
ไม่ได้จับ
เอาใครวะน่ะ
เขาจะกรี๊ดดังหน่อยนะ
ใครจับ
ทำไม
ก็เขาไม่ได้ยินเสียงตัวเองไง
เล่นไปพระเอกสอนรามเนี่ยมันยุ่งกับหูฉัน
<laughs>
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ทำไม
มายุ่งกับฉันนะ
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ก็ฉันเป็นโจร
ไอ้
ไหนดูหน้าตาดิ
ทำไม ไอ้มือสกปรก อีอย่าแหยง อี
ยังไม่ได้จับอะไรเลย หน้าตาก็ไม่ได้แย่เนี่ย อืมก็ดีเหมือนกัน ไหนๆก็ฉุดมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อะไร
ฉันคุณโจรเสือดาว
แกจะ
ฉันจะปล้นสวัสดเธอ
อย่านะ
<laughs> ทำไมฮะ
ขากระดิกกระดิกกระดิก ตายยากด้วยตัวนี้ หายดิ้นเป็นปลาช่อนเลย เจ๊เป็นไรเจ๊ ร้องทำไมแก
ก็บอกว่าจะปล้นสวัสดิ์
อ๋อกลัวโดนโจรปล้นสวัสด เจ๊ฟังผมนะ ผมเนี่ยไม่ทับทางตะป๊อก
ทำไมล่ะเธอ
อนุญาต
ฮะ ทำไม
ว้าว
โคตรแฟร์โคตรแฟร์เลยว่ะ
Amazing
อนุญาตสิ
อนุญาตทำไมอ่ะ
ก็เมื่อวานน้องไม้เฟซหาเขา
เว้ย
เออลืมน้องเท่แล้ว
แน
น้องเทโดนเทแล้ว
แหม
อย่านะ
ทำไม
อย่ามาแตะต้องตัวฉัน
เตรียมตัวเป็นเมียฉันได้นะเข้าใจไหม
ไม่ ไม่ ฉันไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตให้ทำไม
จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูป่าเปื้อนโจรป่า จะไร
รู้จักฉันน้อยไปแล้ว
เงาหัว ภาษาปัญหาพอรู้ ว่าข้าเป็นใคร
ไม่ได้ธิดาคนนี้
จับได้ทุกวี่ทุกวัน
อย่าทำเป็นยีเป็นยวน คืนเล่นลิ้นมาตีรวนมาพูดกวน อยู่ใกล้ๆจะฉีกเสื้อผ้า
ฉันไม่รู้เงาหัวตัวเองเลย
ผ้าให้เป็นผี
ผมมันขาด
<laughs> ถ้าไม่หยุด จู้จี้กวนใจ
โอ๊ย อย่าบอกว่าอย่าเข้ามาไง
โอ๊ย
โอ้โหตัวตบบ้องหู ไอ้ดาว
โอ๊ย
โอ๊ย
ไอ้ดาว
ฮะ
ไอ้ดาว
ฮะ ฮะ ก็พูดดังๆสิ เออไม่ออกเสียงจะได้ยินไหมเนี่ย
เอาเล่น เล่นมันจะได้ดูว่าเอ้ยมึงหูอื้อจริงๆไงคนดูก็ได้นี่จินตนาการตาม
ฮะ
เอาหูอื้อไปจริงๆนะ
ฉันตบบ้องหูเลยฮะนี่
อย่านะ
ผ่านออกมา
ฉันช้ำหมดแล้ว
เอาเอาเอายังไงเอาเอาลูกไหนนี่โอ้โหเดี๋ยวกล่องดวงใจ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างวะความรู้สึกไอ้ดาว
มันเป็นการหลอกล่อเว้ย
สรุปเงื้อแต่เข่าอะไรวะ
มันเป็นการหลอกล่อเว้ย
เขาหลอกมึงไง
โอ้ย
เป็นไง ทำไมเสียงเล็กเสียงน้อยจังล่ะ
เฮ้ย
สู้เขา
อะไรวะเนี่ย
บังอาจ แกจับเปียฉันเหรอ
อะไรเอ้ย เอ้ยทำอะไรเอ้ย เอ้ย ไปไปเอ้ย
โอ้ย โอ้
โอ้ย
มึงไปดูดกล่องใหม่ไป
กูกำลังเพลินเป็นไงบ้างวะความรู้สึก
โอ้ย หมดแล้วพรหมจารีกู